ผมอัปเดตเมลอนนะครับของไอ้คุณพ่อไอ้นายกนะครับมื้อนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคมครับผมมื้อนี้สภาพพี่น้องมาเบิงอ่ามาเบิงเมลอนครับมื้อนี้อัปเดตนะครับเป็นโรงเรียนทดลองนะครับเป็นรุ่นแรกเป็นเมลอนนะครับสายพันธุ์เป็นลูกไล่นะครับเป็นลูกไล่เขียนไล่ได้นะครับแต่ว่ามื้อนี้สิมาอัปเดตครับตั้งแต่มื้อเอาลงดินนะครับก็คือมื้อเพิ่นเอามาส่งเฮาก็คือวันที่ ยี่สิบสอง นะครับยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับคือคือคือเดือนที่ผ่านมานะครับเพิ่นเอามาลงยังต้นน้อยๆอยู่นะครับอ่าผู้ใดที่เบิ่งคลิปก็จะเห็นอยู่นะครับตอนที่เพิ่นเอามาลงน้อยๆครับก็ผ่านไปประมาณยี่สิบกว่ามื้อแล้วนะครับก็ได้ก็ได้รวมอายุตั้งแต่ย้ายลงดินนะครับตั้งแต่พ่อกล้านะครับจนฮอดอ่าปัจจุบันก็ประมาณสี่สิบกว่ามื้อนะครับและนี่ก็คืออ่าเมลอนนะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับมาอัปเดตครับมาอัปเดตโรงเรียนนะครับแล้วก็สิอ่าให้พี่น้องได้ได้รู้ว่ารายละเอียดเป็นจังไดนะครับผมอ่าเมลอนนี่นะครับอันปลูกปลูกนี่นะครับก็ถ้าพี่น้องบอกว่าอ่าเมลอนนี่ปลูกยากบ่นะครับดูแลจังไดนะครับแต่ว่ามื้อนี้สิมาอัปเดตให้ฟังคร่าวๆนะครับตั้งแต่เฮาย้ายดินนะครับย้ายลงดินแล้วลงถุงนะครับก็ถุงนี่จะมีความกว้างนะครับหรือประมาณแปดนิ้วนะครับก็คือถุงขนาดแปดนิ้วนะครับส่วนเชือกนะครับที่เราใช้นะครับจากที่ผมได้ทำเนาะนะครับจากที่ผมได้ทำแล้วเนี่ยนะครับถ้าเป็นเชือกได้นะครับจะดีกว่านะครับถ้าเป็นเชือกฟางเนี่ยเวลาผมเอามาพันเถาแล้วเนี่ยนะครับจากจะทุกทุกท่านจะสังเกตได้ครับว่าเมลอนเนี่ยนะครับถ้าถ้าเขาเกาะเชือกได้ดีนะครับยอดของเขาเนี่ยเวลาเราพันเถาแต่ละวันเนี่ยเราจะมาพันเถาทุกวันนะครับทุกเช้านะครับก็จะมาพันเถาแต่ละแถวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเชือกนะครับที่ผมเคยทำเนี่ยถ้าเป็นเชือกไนลอนเนี่ยนะครับมันก็จะเกาะได้ดีแต่ว่าอันนี้มันเป็นเชือกฟางครับพอเรามีมีลมมีอะไรมาเนี่ยมันก็จะรูดนะครับเห็นไหมครับมันก็จะรูดแล้วก็ก็จะไม่ค่อยอยู่แล้วก็ปัญหาที่ตามมามันก็จะมีมีถามว่ามันมันใช้ได้ไหมนะครับมันก็ใช้ได้นะครับเชือกฟางมันใช้ได้แต่ว่าอ่าถ้าถามว่าข้อเสียมีไหมก็มีครับผมอย่างเช่นเนี่ยครับอยู่ต่อหน้าเราเนี่ยนะครับอ่าบางคนอาจจะบอกว่าเอ้าเมลอนเมลอนทำไมโตไม่เท่ากันนะครับบางต้นทำไมมันเล็กนะครับบางต้นทำไมมันโตโตยาวมากเลยนะครับต้องบอกทุกท่านก่อนว่าเมลอนเนี่ยเป็นพืชที่ที่อ่อนครับเป็นพืชที่ต้องทนุถนอมอย่างดีต้องดูแลอย่างดีครับถ้าอยากได้ผลผลิตนะครับและที่สำคัญนะครับก็คือว่าที่มันโตไม่เท่ากันเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของของยอดนะครับนี่ครับสังเกตดูเลยนะครับมันจะมีมันจะมีต้นต้นที่ เราเวลาเราพันเถานะครับเนี่ยถ้าถ้าเถาอยู่เขาอยู่แบบนี้เนี่ยอ่าเนี่ยก็คือเขา เขาไม่เกาะตรงเชือกนะครับทีนี้พอเขาไม่เกาะตรงเชือกเวลาเรามาพันเถาแล้วปุ๊บเวลาลมมานะครับลมมันตีนะครับพี่นะลมมันตีพอลมตีเสร็จปุ๊บเถาเขาหักครับเขาเถาเขาหลุดจากจากเชือกเพราะว่าเขาไม่จับทีนี้ปัญหาตามมาก็คือยอดหัก ทีนี้ถ้ายอดหักก็คือนั่นแหละครับคือข้อเสียของของเมลอนก็คือถ้ายอดหักก็คือเสียไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าต้นเขาสูงได้ประมาณสองเมตรนะครับหรือเมตรกว่าๆไปแล้วเนี่ยถ้ายอดหักเนี่ยถามว่าได้ไหมนะครับก็ถือว่าก็ถือว่าก็ถือว่าได้นะครับเพราะว่าเขายังมีแขนงที่ที่เราเก็บไว้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าต้นเขายังไม่ถึงเมตรกว่าๆหรือสองเมตรขึ้นไปเนี่ยถ้ายอดเขาหักเนี่ยก็คือเสียเลยนะครับไม่ไม่สามารถที่จะ ไว้เอาลูกได้นะครับแต่ว่าเนี่ยครับดูจากลักษณะแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องบอกทุกท่านก่อนนะว่าเมลอนเนี่ยก็จะไม่เหมือนพืชทั่วไปนะครับไม่เหมือนพวกแตงนะครับพวกไอ้น้ำเต้าพวกอะไรนะครับแต่ว่าเป็นพืชตระกูลแตงนะครับเป็นพืชตระกูลแตงเป็นพืชเดียวกันดูแลเหมือนกันนะครับในการดูแลก็ เมลอนเนี่ยอาจจะดูแลยาก สักหน่อยนะครับอย่างเช่นเวลาผมมาดูแลเนี่ยนอกจากที่เราจะแต่งแหนงแต่งดอกแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็พันเถาแล้วเนี่ยเราต้องมาลดปุ๋ยทุกวันนะครับลดปุ๋ยทุกวันให้เขาทุกวันเพื่อบำรุงเพื่อบำรุงต้นบำรุงใบนะครับวันนี้มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าการปลูกเมลอนมันดีไหมนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ที่บอกว่ามันมันมันพิเศษแล้วก็มันมันยากกว่าการปลูก พืชทั่วไปก็คือเราต้องทนุถนอมมันนะครับในเรื่องของการดูแลนะครับเพราะว่าหนึ่งต้นเนี่ยนะครับที่ เพื่อนแนะนำมานะครับแล้วก็จากที่เคยทำมานะครับก็จะจะไว้ประมาณหนึ่งลูกนะครับนี่คือสำคัญเลยทำไมต้องดูแลอย่างดีเพราะว่าถ้าเสียหายไปหนึ่งต้นก็คือเราขาดทุนไปแล้วถ้าทำเป็นในเชิงธุรกิจนะครับแต่ว่าอันเนี้ยก็คือเราก็จะ ไว้นะครับเมื่อเขาโตแล้วเนี่ยเราก็จะมาแต่งแต่งแขนงแล้วก็ไว้แขนงนะครับเราก็จะมาผสมเกสรนะครับอันนี้ก็คือข้อดีในการทำในโรงเรือนนะครับที่ทุกท่านเห็นเนี่ยเป็นโรงในโรงเรือนเนี่ยก็จะมีข้อดีครับก็คือว่าป้องกันเรื่องโรคนะครับสามารถควบคุมเรื่องสภาพอากาศได้นะครับแต่ถ้าเราปลูกแบบภายนอกนะครับปลูกแบบภายนอกก็จะควบคุมเรื่องโรคและแมลงไม่ได้นะครับที่ท่านเห็นนี่ครับก็จะเขียวสวยงามเลยเพราะว่าเราปลูกในโรงเรือนนะครับแต่ว่าถ้าเราปลูกในโรงเรือนเนี่ยมันก็จะมีต้นทุนในเรื่องของการผลิตขึ้นมานะครับมากสักหน่อยแต่ถ้าเราปลูกแบบทั่วไปนะครับถามว่าปลูกได้ไหมก็ปลูกได้นะครับอาจจะต้องใช้มุ้งใช้อะไรในการดูแลนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ต้องบอกก่อนว่านะครับ ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้าทำไมต้นหนึ่งสูงทำไมต้นหนึ่งเตี้ยเอ่อทำไมต้นไม่เท่ากันนะครับอันนี้อันนี้นี่บางส่วนนี่มันไม่ได้ยอดหักนะครับแต่ว่าด้วยว่าน่าจะเป็นการ ตั้งแต่เริ่มการเพาะเมล็ดนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่า ทางทางทางบริษัทที่ที่เอามาให้เนี่ยน่าจะเพาะไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่เสมอก็คืออาจจะวันนี้เพาะนะครับหรืออีกสองวันมาค่อยเพาะนะครับเวลาเอาเราเอาต้นพันธุ์มาลงมันก็เลยโตไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าการให้ปุ๋ยให้อะไรเราให้พร้อมกันหมดนะครับอย่างเช่นแต่งเถาแล้วก็แต่งแต่งวันแต่งวันเดียวแต่งแหนงเราแต่งวันเดียวนะครับแล้วก็ลดปุ๋ยเราลดวันเดียวนะครับอ่าเผื่อบางท่านบอกว่าเอ้า ทำไมเมลอนมันมันโตไม่เท่ากันนะครับมันโตไม่เท่ากันนะครับนี่จากการที่ปลูกมาได้สี่สิบประมาณสี่สิบกว่าวันนะครับนะครับส่วนส่วนโรคนะครับส่วนโรคที่อ่าที่ที่ต้องระมัดระวังนะครับเผื่อใครอยากปลูกเมลอนนะครับเนาะส่วนโรคที่ต้องระวังนะครับตอนนี้เจอนะครับเจอแล้วก็มีเรื่องของอ่าอ่ามดนะครับมดเนี่ยก็จะพาหนะอย่างดีนะครับก็คือเพลี้ยไฟนะครับเมื่อเมื่อเช้านี้เจอแล้วครับเมื่อเช้านี้เจอแล้วนะครับแล้วก็กำจัดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็คือขนาดเราปลูกในในโรงเรือนนะครับยังเจอแล้วนะครับแล้วก็กำจัดได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะใช้ปุ๋ยนะครับสูตรสิบห้านะครับผสมน้ำแล้วก็ลดให้ทุกวันนะครับอันนี้มาอัปเดตให้ให้ฟังนะครับอันนี้ครับส่วนในเรื่องของ การผสมเกสรนะครับ เดี๋ยวเมื่อใดที่อ่าดอกเพิ่นพร้อมแล้วนะครับฟออ่าฟอร์มของดอกนี่พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตนะครับแล้วก็สิมาอ่าผสมให้เบิ่งนำนะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิให้เบิ่งก่อนนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาครับตะกร้องมาเบิ่งใกล้ๆนี่ครับนี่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  อันนี้แหละครับคือคือคือยอดเขาหักนี่ครับเห็นบ่ครับ อันนี้คือต้นเขาว่าได้สูงปานใดเด้พี่น้อง อันนี้คือยอดหักถามว่าใส่ได้บ่ถ้าแม่นเขาปลูกแบบบ่ได้จริงจังทั่วไปนะครับใส่ได้อยู่นะครับก็ต้องให้แหนงใหม่แตกออกมาแล้วก็ตัดแหนงเก่าออกนะครับแล้วก็ใส่แหนงแหนงใหม่เข้าไปนะครับใส่แหนงข้างเนี่ยเป็นแท่นยอดที่ที่หักนะครับ ใช้แทนยอดที่หักนะครับ ตัดให้เหลือแขนงที่เขาแตกมาใหม่ ใช้เป็นยอดแทน แต่ว่าปัญหาที่ตามมาก็คือมันจะทำให้ลูกไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าอ่าตัวตัวอ่าตัวตัวเถาหลักเนี่ยนะครับเป็นตัวที่เจริญเติบโตได้ได้ได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้แหนงตัวนี้เป็นตัวแทนของยอดเนี่ยมันก็จะทำให้สารอาหารนะครับ มันแย่งกันแล้วมันก็จะไม่สมบูรณ์ ก็เลยเป็นปัญหาว่าเมื่อถ้าเราทำเมลอนเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเลยนะครับเวลาเรามาพันเถาเนี่ยต้องระมัดระวังเลยนี่คือนี่ก็เป็นอีกอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญนะครับในการที่ดูแลตั้งแต่ปลูกจนเก็บผลผลิตนะครับ ถ้ายอดหักก็คือจบเลยนะครับ แต่ว่าถ้าความสูงเขาผ่านมาแล้วเมตรกว่าๆหรือสองเมตรเนี่ยก็ถือว่าถ้ายอดเขาหักเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะต้องเราจะไว้ยอดเขาประมาณสอง สองเมตรกว่าๆนู่นแหละครับความสูงของของของยอดเขานะครับ อันนี้ก็คือแขนงนะครับ อันนี้เป็นแขนงที่ที่ที่ ที่ที่แตกมาใหม่นะครับ อันนี้เราแต่งแขนงไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ รอบสองนะครับ เราจะจงแหนงไว้เพื่อที่จะคัดเลือกแหนง เพื่อที่จะผสมเกสรเพื่อจะไว้ลูกนะครับ อันนี้เราก็ต้องตัดทิ้งนะครับเนี่ยนะครับ ข้างล่างเนี่ยเราต้องตัดทิ้งอีกนะครับ บางคนเอาว่าโอ๊ยเสียดายจังนะครับ เสียดาย อ่าเสียดายจังทำไมมันมันสมบูรณ์มันสวยทำไมต้องตัดทิ้งนะครับ เพราะว่านะครับตามที่อ่ากรมวิชาการเขาแนะนำมานะครับ เขาจะไว้ที่แขนงที่เก้าถึงสิบหกนะครับ อ่าแขนงที่เก้านับนับจากแขนงข้างล่างขึ้นมานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะตัดทิ้งนะครับ เราก็จะเริ่มไว้ไว้แหนงนะครับนะครับ แขนงที่สองที่แตกออกมาใหม่นะครับ ส่วนดอกนะครับ ดอกอย่างนี้เราก็จะเด็ดออกก่อนนะครับ ในช่วงแรกเราจะเด็ดออกดอกออกก่อนนะครับ ในแต่ละวันนะครับ เพื่อที่จะลด ลดเพลี้ยไฟนะครับ เพราะว่าดอกอย่างเงี้ยก็คือยังไม่พร้อมที่จะผสมนะครับ เพราะว่าถ้าเรายังยังเหลือไว้นะครับ มันก็จะทำให้มีมดแดงมีอะไรมาขึ้น แล้วก็จะทำให้เกิด เพลี้ยไฟนะครับ เพราะว่าแขนงนะครับที่ที่เราจะเหลือไว้เนี่ยนะครับเขายังไม่ยังไม่พร้อมที่จะผสมนะครับ เราเราเราเลยต้องเด็ดดอกตัวผู้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวให้แขนงที่เราเหลือไว้แล้วเนี่ยนะครับ แล้วเขาออกดอกที่สมบูรณ์แล้วเราถึงจะเอาดอกตัวผู้นะครับ มาผสมดอกตัวเมียนะครับเดี๋ยวในช่วงนี้แรกๆเนี่ยนะครับเราเราก็จะเด็ดออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะป้องกัน อ่าเพลี้ยไฟนะครับที่จะมาเจาะดอกนะครับ เพราะว่ามันยังไม่พร้อมที่จะผสมนะครับ ตอนนี้ก็ก็เป็นอีกอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับในในการดูแลเมลอนนะครับ แล้วก็ในแต่ละวันนะครับ เราก็จะมาพันเถาอย่างนี้นะครับ มาพันเถามาอ่ารดน้ำปุ๋ยนะครับอาของเราเนี่ยก็ใช้เป็นระบบน้ำหยดนะครับ เป็นระบบน้ำหยดนะครับมินิอ่าน้ำหยดนะครับ ก็ใช้ตัวนี้อ่าเป็นระบบตั้งเวลานะครับ แต่ว่าของเราก็จะ ใช้เป็นถังนะครับ ในการรองน้ำแล้วก็ผสมปุ๋ย แล้วก็ใช้บัวรดเอานะครับ ตัวนี้ก็ก็ก็ถามว่ามันมันยากไหมนะครับ มันก็ ก็ก็อยู่ในระดับหนึ่งครับการการทำเมลอนแบบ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 โรงเรือนนะครับ แบบ greenhouse นะครับ ตัวนี้ก็จะยากสักหน่อยนะครับ นี่แหละครับถึงถึงอาจจะเป็นที่ไปที่มาทำไมอ่าเมลอนทำไมถึงราคาแพงนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ได้ดูครับ ว่าอันนี้เป็นเป็นรอบแรกเป็นเซตแรกนะครับ ที่ทดลองในในอ่าในตำบลกุดน้ำใสนะครับ อันนี้เป็นของคุณพ่อนายกนะครับวิรัตเย็นสบายนะครับ เพื่อนได้อ่าทดลองปลูกเมลอนนะครับ ก็มาดูมามาดูมาลุ้นครับว่าอ่าปลูกรอบแรกเนี่ยนะครับ ทั้งหมดประมาณ สองร้อย กว่าต้นเนี่ยนะครับจะจะจะได้ผลผลิตประมาณเฉลี่ยประมาณอ่าร้อยละเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาดูว่าผลผลิตนะครับ จากที่เราทำแล้วเราผสมแล้วเนี่ยจะติดจะติดดีไหมนะครับ ก็ต้องมาลุ้นนะครับ เพราะว่าอ่าการดูแลการรักษานะครับ ก็ได้จากการแนะนำจากจากอ่าพี่ๆที่ที่มาอ่ามามาทำโรงเรียนให้แล้วก็ได้อ่าความรู้นะครับ ได้เคล็ดลับในเทคนิคจากอ่าน้องที่วิทยาลัยเกษตรนะครับ ก็แนะนำมาในการดูแลนะครับ แต่ว่าอ่าก็อย่าติดตามกันต่อไปครับว่าอ่าเมลอนในโรงเรียนของท่านนายกเนี่ยนะครับ จะได้ผลผลิตนะครับ ตามที่ต้องการหรือไม่นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ผมก็จะอัปเดตให้ฟังให้ดูเรื่อยๆครับจะได้จะได้รู้ว่าการปลูกเมลอนนะครับ ควรจะปลูกไหมนะครับ แล้วก็ปลูกแล้วนะครับ ต้นทุนสูงไหมดูแลยากไหมนะครับ ก็ทุกอย่างที่ผมพูดมาก็จะประมาณนี้ครับในการดูแลเมลอนนะครับ ผมขอบคุณครับ